อร่อย อร่อย มันชงแล้วอร่อย มันละลายง่าย มันสีสวย รสดีคือมันจะลอยแล้วมันก็เป็นสีเหลือง
เชื่อเลยว่าทุกบ้านนะคะมีปัญหาเหมือนกันคือลูกๆไม่ชอบกินผักเราก็ต้องสรรหาผักนู้นผักนี้เมนูนู้นเมนูนี้มาให้ลูกกินนะคะเพราะว่าพอเขาไม่ทานผักเขาก็จะมีปัญหาแบบท้องผูกปวดท้องอะไรแบบเนี้ยนะคะวินนี่ชอบกินผักไหมลูก
ไม่ชอบ
เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่ามันไม่อร่อย
ไม่ออก
มันทรมานมาก ต้องกินผักเยอะๆเยอะๆเยอะๆทำไม่ได้
แล้วหนูทำได้ไหมอ่ะ แล้วน้องวินเนอร์ล่ะคะวินเนอร์ชอบกินผักไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบ
แม่บังคับให้กินผักแต่หนูไม่ยอมกินผักเพราะว่าผักมันขมไม่อร่อย
ไม่อร่อยดีคือเป็นยังไง
รสดีคือมันจะลอยแล้วมันก็เป็นสีเหลือง หรือไม่จมลอย แล้วก็เหลืองค่ะ
อ๋อทุกวันนี้หนูก็เลยกิน PRD ทุกวัน
ใช่ กิน PRD วันละ2 แก้ว
แล้วเป็นยังไงสบายไหม
สบายอร่อย
สบาย
อร่อย